สวัสดีค่ะทุกคน น้องก้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ดูค่ะสวัสดีมือเดียว ทุกคนคะวันนี้เราอยู่ที่เขื่อนไม้เต็งนะคะ ตอนนี้น้องก้าวกำลังทยอยตีปลาค่ะ ทุกวันเสาร์เหมือนเดิมค่ะ เรามาอยู่กันสองคนที่เขื่อนไม้เต็งนะคะ แม่ลูกนะคะ คุณพ่อไปส่งของก่อนค่ะ ส่งของให้ลูกค้าค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน คุณพ่อทำเหยื่อมาให้เราด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นะคะ ลำขนมปังแล้วก็หัวตาลที่เราทำเองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คุณแม่ก็ปั้นให้น้องนะคะ เนี่ยค่ะ น้องก็ตีไปแล้วเจ็ดคันนะคะ เหลืออีกสองคันเดี๋ยวน้องจะไปตีข้างล่าง
ยังไม่ส่งอันนั้น
เออแม่ส่งให้ นี่ค่ะน้องก้าวไปค่ะ ไปตีข้างล่างแล้วค่ะ ที่ตีปลาเรามีสองชั้นนะคะ ทุกคน อันนี้ชั้นบนค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ เขื่อนไม้เต็งบ้านเราค่ะ เขื่อนไม้เต็งราชบุรีค่ะ อ่างเก็บน้ำนะคะ น้องไปละ
ที่อื่นเขาก็เรียกว่าอ่างเก็บน้ำ
ใช่ โอ้ยี่สกขึ้นค่ะทุกคน ได้ยินไหมคะ เช้านี้ค่ะ เอ้ยน้องทำไมมันพันอ่ะ อ่ะ เอาเบ็ดไปให้น้องกันค่ะ อ่ะ น้องลองดูดิคันนี้
อืม
มันพันยังไงอ่ะ
อ๋อ ดึงตรงเส้นที่มันติด
อืม
เข้าเส้น
เอามาเก้าคันค่ะวันนี้ เสาร์ที่แล้วเอามาเจ็ดคันค่ะ แต่รู้สึกว่างวดนี้จะมีชะดุมีอะไรนะ
จะดู
มียี่สกก็เลยเอาคันใหญ่มาสองคันค่ะ เผื่อยี่สกมันกินค่ะ เพราะปกติเราเอาคันน้อยมาตก เอ่อ ปลานิล นะคะทุกคน ดูน้องก้าวตีกันค่ะ ตอนนี้เราก็ตีกบครบแล้วนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คันค่ะ เก้าคันครบค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูปลากันนะคะ ว่าวันนี้น้องก้าวจะตกปลาได้กี่ตัว น้องก้าว น้องก้าว
ฮะ
เรามารอดูกันเย่ อืม มาแล้วค่ะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน น้องก้าวงัดแล้ว ตัวแรกค่ะทุกคน ได้ไหมลูก เดี๋ยวแม่ตั้งขาตั้งนะ
มันจะเป็นตะกับ
หืม
มันจะเป็นตะกับ แล้วกลับมาเหลือปลาหนึ่งต้องมา
เออ ตัวแรกเป็นตะกรับเลยเหรอ
เนี่ย
ไหนใช่ไหม แม่เห็นมันงอเลยนะเมื่อกี้ทำไมมันกินงออ่ะ
ตัวใหญ่ ไม่ตัวเล็ก
เออทำไมมันกินงอคันงงเลยอ่ะ ให้
เก็บ
ให้ทุกคนดู ทุกคนตัวแรกค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตัวแรกเป็นตะกรับค่ะ นี่ค่ะตัวแรกค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะทุกคน มาแล้ว ได้งัดปะนะ
ปลาอะไรอ่ะ ตะกับ
ได้อะไรมา
ตะกับ ไม่ขยง
ตัวที่สองเป็นปลาขยงเหรอ เฮ้ย ทุกคนดู
ขยง
ปลาขยงกินค่ะ ตัวที่สองเป็นปลาขยงค่ะทุกคนดูหน่อยให้ทุกคนดูดิ โอ้โห ยกยกแบบฝ่ามือน้องก้าวอะ ตัวใหญ่อะน้องก้าวฝ่ามือไอ้นี่ดิ ลองฝ่ามือเทียบสิ โอ้โห ปลาขยงค่ะทุกคน <laughs> ตัวที่สอง โอ้ สุดยอดเลยปลาขยง
การจับจับง่ายๆ
เออ แกะปลาขยงออกเลย เงย เอ้า มันร้อง
แล้วมันปรากฏเลย
อืม ทุกคนปลาร้อง <laughs> ทุกคนปลาขยงได้ตัวที่สองค่ะ
มันสั่งไม่มาขยงมันต้องกินกลางคืนไม่ใช่เหรอ
อืม ไม่รู้อ่ะ ทำไมมันกินกลางวันนะ
ไม่รู้
มันก็เอาปลาลงไปใส่ค่ะทุกคน วันนี้แรงเงียบๆค่ะทุกคน ตัวที่สองน้องได้ปลาขยง เดี๋ยวมาดูกันอีกนะคะทุกคนว่าตัวที่สามจะได้อะไร เดี๋ยวปั้นเหยื่อให้น้องก้าวก่อนค่ะ โอ้โอ้ ตลกอะปลาขยง มันมีกลางวันอะ
กลางวันมันก็กิน
อืม
ก็ขยง มัน
ตลกอะ
น้ำลึก
โอ้พี่ยอง
น้ำลึกมันเป็นขยงอยู่แล้ว
ใช่ นะ
ไม่ก็ปักกบ
อืม ได้ปลาขยงขำวะ วันนี้มันป่าไม่ค่อยนี่ สองตัว ปลา ปลานิลตัวหนึ่งเอ้ยปลาอะไรนะปลาตะกับตัวหนึ่งที่แย่งตัวหนึ่งวันนี้
ขยง ตัวตัวทำนะ
แม่ตาย ดูนี่ตัวที่สามจะอะไร นี่ดูดูตัวที่สามมาแล้วเร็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 ว ตัวที่สามมาแล้ว มีหัวทิ่มเลยเมื่อกี้ตัวที่สามอะ ตัวที่สาม วิทย์ค่ะได้ไหม ตัวที่สาม นั่นมันดึงไปเมื่อกี้ไง ติดต่อเลย เมื่อกี้มันดึงอยู่แล้วไง ลองเลยลองจุ๊ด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 
ไม่ค่อยผ่าน
ตัวที่สามค่ะทุกคนเข้าต่ออีกแล้วค่ะทุกคน ที่มันดึงไปเมื่อกี้ไง น้องอยู่ไกลไงกว่าจะวิ่งมาถึงอ่ะ
อยู่ ปลาอยู่
อยู่ไหม
ปลาอยู่
จะดูก็กวน อ๋ออุตส่าห์ จะได้อ่ะ
ปลาหลุดไป
ไม่ทันไงน้องไม่ทันน้องนั่งอยู่ไกลอ่ะแม่บอกน้องแล้วไง ว่าให้น้องนั่งใกล้ๆไง ไม่งั้นลุงต่ายเขาจะนั่งใกล้ๆตรงนั้นเรามันต้องคอยดูไง ปิดละคลิปคลิปไม่เอาละตัวที่สี่มาแล้วค่ะทุกคน ออกอย่างเดียวน้องก้าวเหรอ
มุดมุด
มายังปลาอะไรเร็วเร็วหมุนหมุน
ยี่สอง
ไม่จบออกอย่างเดียวออกอย่างเดียว
ปนิน
อะไร
ปนินปนิน
นี่
เกี่ยวท้อง
มา
เกี่ยวท้อง
เร็ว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  นี่นี่ นี่นี่มันหลุดมันหลุด เออ
เกี่ยวท้อง
โอ้โหตัวที่สี่กู
เหนื่อย
ตัวที่สี่เป็นปลานิล เอ้าเอ้ามันเป็นเงี้ย ทุกคนตัวที่สี่ค่ะปลานิลนะคะไม่ใช่ยี่สกค่ะแต่มัน มันงัดออกอย่างเดียวค่ะ
มันติดท้อง
อู้ มันติดคีบมันมา อืม
อุ้ย
อืม
เกี่ยวคีบ
อืม
กินยังไงนะ
อืม
ต้องใส่ว่าย ว่ายชน หน่อย นึกว่า นึกว่ายี่จะตก
เอาไปไปไปให้
นึกว่ายี่จะตกอ่ะ
ตัวที่สี่ค่ะทุกคนปลานิลค่ะ
ปนิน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 
มันกินคีบมันมาเลยพี่ ใช่เกี่ยวคีบเลย เกี่ยวคีบเลยตัว เดี๋ยวมารอดูกันอีก ค่ะทุกคน ที่ห้าค่ะทุกคน
โดนแล้ว
โดนแล้วตัวที่ห้าโดนแล้ว อ่ะ ตัวที่ห้ามาแล้วค่ะ
โดนแล้ว
ตัวที่ห้าปลาอะไรนะก้าว
ปนิน ปนิน
ทุกคน มันบินนะคะ ได้แล้ว ปลานิล
ปนิน
โอ้ย โอ้ย
เลยเลยเลย
บอกทุกคนด้วยก่อน นี่คือ คืออะไรกัน
เลยปลานิลอีกตัวหนึ่ง
อืมเดี๋ยวแม่มันขึ้นมาให้ดูก่อน เนี่ย
นี่ค่ะ
ทุกคน
นี่ค่ะ
เห็นไหมน้องก้าวเห็นปลานิลไหม
เห็น
ตัวที่ห้าค่ะ
อันนู้นดึกกินอีก มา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 
ตัวที่ห้านะคะทุกคน
ตัวที่ปั้นยังไม่เสร็จนะครับทุกคน
ตัวที่ห้านะทุกคน ตัวที่ห้า
มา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 
โอ้ย ปลาที่มาไหนอะคันเบ็ดอะ ตัวที่ห้านะคะทุกคน พูดกันทุกคนด้วยน้องก้าวปลาขึ้นอะไรเงี้ยเปิดกล้องดู วันนี้ปลากินเป็นไงมีวันนี้มีแต่ปลาใหญ่บอกทุกคนนี่น้ำมันขึ้น
วันนี้มีแต่ปลาใหญ่แล้วทุกคนน้ำมันขึ้น
อืม มันดูไม่ค่อย เบ็ด บอกแล้วมัน ขาดไปสองแล้ว
ปลาไปสองชุด ไปไปวัดแองเอา
ไหนนะ โอ้เข้าไปตรงนั้น
โอ้มันเข้าไปเป็นเด็กเลย
นี่คือเบ็ดที่ คือผมเขาจะได้มองเห็นแต่กล้องเปล่าๆ อะไรวะ คิ้วม้วน ตัวที่ห้าเป็นปลานิล
มีสิบสองนะ
ทุกคนฝนมามืดแล้วนะคะ วันนี้เราก็ปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
ปิดจ็อบ ไม่ใช่ปิดคลิป
นะคะฝนมามืดแล้วน้องก้าวได้ปลากี่ตัว
สิบ สองมา ถ้ารวมจะกลับด้วยนะ
นะอะไร
ถ้ารวมจะกลับเป็นสิบสอง
อ่ะรวมตะกลับได้เป็นสิบสองนั่งเลย
นะ
ต้องนั่งยกมือไม่มือขึ้น
แม่ทับรู
ฮะ
ทับรู
อ่ะปิดคลิปไปก่อนขอทุกคน
วันนี้ปิดจ็อบครับ
กี่ตัว
สิบสอง
บายบายครับทุกค
บาย
น